ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สำหรับลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนเป็นลัคนาราศีที่สามที่จะมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นการที่ดาวพระศุกร์เสวยตำแหน่งราชาโชคในวันที่
มิถุน ครับผม สาม ครับ อืม
ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้
หกสิบสี่
ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับอาจารย์ดุ๊ก
เจ้าเรือนวินาศและปุตตะครับ
ปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่วินาศหมายถึงเบื้องหลัง
ใช่ครับ หลังอ่า
งานใดสิ่งใดที่ท่านกำลังจะทำที่ท่านกำลังจะเริ่มควบคู่กับงานที่ท่านทำไปอยู่แล้วสิ่งที่ท่านทำไปอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
งานใดหรือเงินใดที่ท่านกำลังจะลงทุนกำลังมองหาช่องทางก็ตามมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ อืมครับผม
ดาวพระอังคารเข้ามาร่วมเป็นดาวคู่มิตร
ครับผม
ตรงนี้ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ
อ่าเป็นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและอริครับอาจารย์
ราภะหมายถึงเงินถูกไหม
ถูกต้องครับ
ดาวพระศุกร์ก็แปลว่ารายได้อยู่แล้วราภะก็แปลว่าความสำเร็จแปลว่าการเงินแปลว่าเงินก้อนใหญ่ดีไม่ดีอาจารย์ดุ๊ก
อ่าใช่ อืม ดีสิครับตรงนี้แหม
อ่า ทีนี้สิ่งที่ควรระวังพระศุกร์เล็งกับพระเสาร์
อ่าฮะ ครับ
ในเรือนอะไรครับอาจารย์ดุ๊ก
ไปในเรือนมรณะครับอาจารย์
ต้องระมัดระวังสูญเสียของรักถูกไหมครับอันนี้ก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้สงฆ์
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
อ่า
นะฮะ
บูชาองค์พระพิฆเนศถูกไหมดาวพระศุกร์อ่ารวมถึงถ้าจะแคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งหลายก็คือเขี้ยวนาคราชนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเมถุนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์ที่จะรวยมีเกณฑ์ที่จะปังโดยเฉพาะมุมตรงนี้เป็นมุมที่อยู่ในภพกระดุมพระที่แปลว่าการเงินโดยตรง
ใช่ครับนะฮะ อืม อ๋อครับผม มิถุน ครับ ครับ ใช่เลยครับ โอ้ ใช่เลยครับ
แล้วดาวราภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จที่แปลว่าเงินก้อนใหญ่ก็โคจรมาร่วมกับดาว
อืม อืม
พระศุกร์อีก
ใช่เลยครับ
แล้วมันจะเป็นเงินใหม่ๆหรือเงินที่รอคอยหรือเรื่องบุตรบริวารลูกน้องใหม่ๆที่ช่วยทำให้เราเกิดความสำเร็จขึ้นในเรื่องของการเงินถามว่าความเป็นวินาศกับความเป็นอริเนี่ยมาตรงนี้น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับเพราะดาวให้ผลดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากกว่าคือการที่พระศุกร์เล็งกับพระเสาร์ให้ทำบุญตามที่ผมบอกจะเพิ่มการทำบุญโรงศพไปด้วยได้ยิ่งดีไหม
อืม ครับ อืม ครับ ก็ยิ่งดีใหญ่เลยครับนะฮะเพื่อ
ยิ่งดีใหญ่นะครับช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเชกเช่นเดียวกันกับทุกราศีที่จะเกิดปรากฏการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ร่วมกับอังคาร
อืม ครับ
เล็งดาวพระเสาร์คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง
ใช่ครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมช่วงนี้ต้องระมัดระวังถือศีลแปดได้ถือศีลแปดทานมังสวิรัติได้ทานมังสวิรัติ
ครับ อืม ครับ
อย่าเดินทางไกลอย่าทำอะไรสิ่งเสี่ยงนะครับ
ครับ
อ่าต่อไปครับลัคนาราศีตุล
ราศีตุล
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค
ครับ
ลัคนาราศีตุลจะได้อะไรบ้างครับอาจารย์ดุ๊กดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ
ครับ ครับ เป็นดาวประจำตัวเลยครับ
อ๋อดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุล
ใช่ครับ
และเป็นดาวประจำเรื่องอะไรอีกสักเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ดุ๊ก
อ่ะ มรณะครับอาจารย์
มรณะถูกไหมแต่ถามว่าจะดีหรือจะร้ายมากกว่ากัน
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
ดีมากกว่าอยู่แล้วพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคพระศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนราศีอะไรครับ
ดีกว่าใช่ครับ ราชาโชคนะฮะ ราศีกรกฎครับ
เป็นภพอะไรครับ
เป็นภพกัมมะครับ
เป็นภพกัมมะ
ครับผม
ตัวเองโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะเรื่องการงานก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นไหม
อ่าฮะ การงาน ดีขึ้นครับอาจารย์
ดีขึ้นอยู่แล้วตัวเราคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งราชาโชค
อ่าฮะ ครับ ครับ
เรื่องงานต้องดีขึ้น
อืม
มีเกณฑ์ได้งานไหมใครตกงาน
มีเกณฑ์มากเลยครับ
มีเกณฑ์ได้งานนะครับหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานชาวลัคนาราศีตุลตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค
ครับ อ่าใช่ครับนะฮะ ครับผม
ก็หมายความว่าจะได้งานที่ดีขึ้น
ใช่ครับนะฮะ
อ่าถูกไหมครับมีดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรมาร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วย
อืม ครับ อืม
แต่ดาวพระอังคารเป็นดาวนิดนะครับและดาวพระอังคารเป็นดาวที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องกระดุมพระถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับนะฮะ
กระดุมพระแปลว่าเงิน
เงิน
อ่ามีโอกาสได้งานที่ได้เงินแต่เป็นนิดนิดก็คือนิดหน่อยนะครับอาจจะต้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบค่อยๆได้ไปต้องอาศัยการประสานงานกับผู้อื่นทำคนเดียวไม่ได้หาเงินคนเดียวไม่ได้นะครับเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย
ครับ อ่าฮะ ต้องอ่า อืม ครับ ปัตตานิด้วยนะฮะครับ
ถูกไหมครับอีกทั้งลัคนาราศีตุลตอนนี้โดนดาวมฤตยูเล็งแต่ไม่ต้องกลัวครับในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดในรอบปีช่วงหนึ่งถึงแม้จะมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาต่างๆนานานะครับต้องตัดสินใจเลือกทางให้ถูกถ้าตัดสินใจถูกเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วมีโอกาสปังมากๆเลย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวพระศุกร์โคจรเล็งกับดาวพระเสาร์ครับเป็นคู่ศัตรู
ครับ ตัดโตกัน
ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ
อ่า เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับ
พันธุหมายถึงอะไรครับหมายถึงอ่ะ
บ้าน ญาติพี่น้องบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรถลาอะไรได้หมดนะฮะ
ครับอ่าพันธุหมายถึงความหมายตามที่อาจารย์ดุ๊กพูดแต่พันธุยังหมายถึงอดีตด้วยหมายถึงญาติพี่น้องหมายถึงอดีตกรรมอดีตชาติด้วยเล็งกันตรงนี้นะครับรวมถึงพระอังคารก็เล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยเป็นคู่แตกหักคู่สงครามต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้อื่นในเรื่องการงานในเรื่องการเงิน
ครับผม อืม ครับ อ่า พระเสาร์อีก ใช่ครับ ครับ
และเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ
อ่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ
จะโคจรเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปเกี่ยวกับดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนราพะได้ตำแหน่งมหาจักรอันนี้ดีไม่ดี
อืม ครับ ลาภะ อืม ดีครับ
ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องดีที่มันร้อนๆนะครับอ่าตรงนี้มันเป็นเผือกร้อนมีทั้งเรื่องดีมีเรื่องร้ายก็มีนะครับอ่าเพราะนั้นต้องตัดสินใจให้ถูกถ้าตัดสินใจถูกเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ช่วงที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือสิบเจ็ดกรกฎาคมจนถึงยี่สิบกรกฎาคมนะครับเพราะว่า
นะฮะ อ๋อครับ อืม อืม ครับนะฮะ ใช่ครับ ครับ
ดาวพระอาทิตย์ทำมุมเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูในเรือนการงาน
ครับ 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 ครับผมนะ
นะแถมพระอังคารยังโคจรเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นคู่แตกหักคู่สงครามในเรือนพันธุและกัมมะคือต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยอยู่ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระศุกร์ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งราชาโชคหมายถึงท่านจะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลเข้ามามีการงานที่ดีขึ้นเราก็ต้องมาดูเรือนครับอาจารย์ดุ๊กและแปลความหมายดวงดาวแปลความหมายภพ
อืมใช่ครับอา ครับผม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ให้เป็นสมการในการทำบุญคือแปลงสมการนะครับแปลงสมการในทางโหราศาสตร์เนี่ยเช่น
ครับ อืม ครับ
ดาวพันธุคือดาวพระเสาร์
ครับ
พันธุหมายถึงบ้านพันธุหมายถึงที่ดิน
บ้าน ครับ
และดาวพระเสาร์อยู่ในราศีธาตุดินคือราศีมังกรต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโบสถ์สร้างวิหารคือเป็นที่อยู่อาศัยคือพันธุ
ครับผม ใช่ครับนะฮะ
นะที่อยู่อาศัยคือพันธุ
ครับ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายที่ดินเพราะเป็นราศีธาตุดิน
ครับ ใช่ครับ
เล็งกับดาวพระศุกร์ครับพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำแล้วเป็นน้ำดื่มเป็นน้ำนิ่ง
ครับ ใช่เลย อืม
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายน้ำดื่มในวันศุกร์แล้วกี่ขวดดียี่สิบเอ็ดขวด
น้ำดื่ม ครับ อายี่สิบเอ็ดขวดนะฮะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวพระศุกร์มี
เป็นกำลังของดาวพระศุกร์
อ่ายี่สิบเอ็ดคือกำลังของดาว
ใช่ครับ
พระศุกร์นะครับ
นะฮะ
ทีนี้ครับยังมีดาวพระอังคารดาวพระอังคารหมายถึงการฆ่าฟันทำบุญอะไรดีครับอาจารย์ดุ๊ก
อา อ่า ไถ่ชีวิตโคกระบือครับ
ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาก็ได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้เหมือนกันทีนี้ดาวพระอาทิตย์ล่ะโคจรเข้ามา
นะฮะ ครับ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีครับอาจารย์ดุ๊ก
อาแสงสว่างครับ
เทียนพรรษาได้ไหมเติมน้ำมันตะเกียงได้ไหม
อาได้เลยครับ โอ้ดีมากเลยครับตรงนี้
ค่าไฟได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะนั้นเหล่านี้เนี่ยได้ทั้งหมดนะครับเป็นการเสริมดวงเป็นการปรับดวงชะตา
ครับผม อืม
เพื่อให้เรื่องดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้เรื่องที่ติดขัดเนี่ยมันผ่อนคลายลง
ครับ อืม อ่าให้มัน ให้มันราบรื่นขึ้นไปเนาะ
ถูกต้องครับบูชาเขี้ยวนาคราชและบูชาอะไรครับองค์พระพิฆเนศเพื่อเสริมดวงชะตานะครับอันนี้รายได้เนี่ยนำไปทำอะไรครับชมรมท้าววิรูปักโขนาคราช
ครับ ครับ องค์พระพิฆเนศครับ ครับผม อ่าสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัย จังหวัดมหาสารคาม
พิธีกรรมที่เราได้ปลุกเสกนะครับพิธีกรรมที่เราได้เบิกเนตรที่เราได้บวงสรวงวัตถุมงคลคือที่วัดทรัพย์สโมสรในคืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนการทำพิธีอาบน้ำแสงจันทร์ในการทำพิธีดาวย้ายทุกครั้งเนี่ยเรา
ใช่ครับ ครับ ครับ
นำวัตถุมงคลไปทำพิธีนำวัตถุมงคลไปบวงสรวงไปเปิดเนตรไป
อืม อืม อา
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมีทั้งพิธีพุทธาภิเษก
เทวาภิเษก
พรหมาภิเษกครบถ้วนนะครับอันนี้ก็
ครับผม ครับผมนะฮะ
มีกัลยาณมิตรมากมายที่เข้าไปร่วมในพิธีนั้นในพิธีอาบน้ำแสงจันทร์พิธีดาวย้ายพิธีต่างๆมากมายนะครับทั้งห้าร้อย
ใช่ครับ ใช่เลยครับนะฮะ
หกร้อย คนในช่วงก่อนโควิดนะ
ครับ
โอเคครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ
กลุ่ม ครับ
ลัคนาราศีกุมพระศุกร์เสวยตำแหน่งราชาโชคในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่
ก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องควรระวังนะแต่อย่างไรก็ดีดาวพระศุกร์คือดาวแห่งความสำเร็จดาวแห่งความร่ำรวยดาวแห่งความมีเสน่ห์ความโดดเด่นได้ตำแหน่งราชาโชคมันต้องมีเรื่องดีแน่นอน
และเรื่อง ครับผม อ่า ใช่เลยครับนะฮะ
นะ อ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์ว่าอะไรดีอะไรควรระวังดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับจันดุก
ครับผม อ่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะครับ
สุภะและพันธุโคจรไปอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ครับ ไป เอ่อ โคจรไปอยู่ที่ภพอริครับอาจารย์
โคจรไปอยู่ที่ภพอริ
ครับ
สุภะคือชื่อเสียงถูกไหม
ใช่ครับ
สุภะคือความดีงามพันธุคือบ้านเรือนที่ดินรถลา
ครับ ครับ
อ่า
นะฮะ
เรื่องราวนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าต้องดีสิ
อ่าดีครับ
มีเกณฑ์จะขายรถขายบ้านขายที่ดินได้มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงต่างๆถูกไหม
อืม ครับ อ่าฮะ
อ่าปกติดาวเหล่านี้นะครับดาวพระศุกร์ไม่ใช่ดาวเหล่านี้ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งดีภพที่เป็นเจ้าเรือนของพระศุกร์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องได้รับสิ่งดีไปด้วย
อ่า ใช่เลยครับ
แต่เผอิญเผอิญเรื่องดีก็มีครับแต่เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนอริ
อืมครับ
อริหมายถึงอะไรจันดุก
ศัตรูคู่อาฆาตหรือสิ่งลับๆที่ทำให้เราอุบัติเหตุรวม รวมถึงอุบัติเหตุได้เลยไหม
ครับอุบัติเหตุนะครับอ่าหมายถึงอุปสรรคขัดขวางไม่ใช่สิ่งลับนะครับสิ่งที่เปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ได้
ครับ อืม อ่า อ่า ครับ
นะคู่แข่งศัตรูอะไรต่างๆตรงนี้จะเข้ามาทำให้เราเกิดปัญหาได้รวมทั้งคดีความด้วย
อืม ครับ ครับ
คดีความเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงนะครับคดีความเกี่ยวกับเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีคดีความเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะการเงินการทองคดีความเกี่ยวกับญาติมิตรเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ลดลาอะไรตรงนี้ต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังอยู่เล็กน้อยอย่าไปเซ็นสัญญาค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้
ครับผม อื
นะแต่ในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ยืมเงินได้สำเร็จ
มครับ ครับ
มีเกณฑ์ที่จะลงทุนนะในภพนี้มีเกณฑ์ที่จะลงทุนในการสร้างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินมีการที่จะลงทุนเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันไม่ใช่มีแต่สิ่งที่แย่อย่างเดียว
อืม
ดาวอีกดวงหนึ่งที่มาร่วมกับดาวพระศุกร์คือดาวอังคารครับอาจารย์ดุ๊กดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ
ใช่ครับ อ่าฮะ สหัชชะและกัมมะครับอาจารย์
สหัชชะและกัมมะไปอยู่ในเรือนอริถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกระทบกระทั่งในเรื่องงานการมีปัญหาศัตรูคู่แข่งเพื่อนร่วมงานกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันดาวกัมมะมาอยู่กับดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตรนะถึงแม้จะมีปัญหาการทำงานการหาเงินมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา
ครับผม อืม
แต่เมื่อมาอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เนี่ยมันเป็นการที่บอกว่าดาวคู่มิตรอยู่ตรงไหนก็จะให้ผลดีก็จะให้คุณประโยชน์ก็จะให้เรื่องความเป็นมงคลเข้ามาได้
ครับ
ในร้ายย่อมมีสิ่งดีเสมอในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับตรงนี้ให้มองดีๆวิกฤตใดที่เกิดขึ้นเช่นมีเพื่อนร่วมงานทำให้เรามีปัญหามากมายเราก็ถือโอกาสเลยครับคุยกับคนกลางคุยกับผู้บริหารคุยกับอะไรเลยครับเป็นการเปลี่ยนเป็นการยกกระบี่องค์กรไปเลยนะครับเป็นืการสร้าง
ครับ อ ม
สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นการแก้ปัญหาตรงนั้นแบบถอนรากถอนโคนไปเลยก็ได้นะครับจะมีคนเห็นด้วยจะมีผู้สนับสนุนท่านแน่นอนนี่แค่ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรออกตัวแรงหรือใช้อารมณ์ดาวพระศุกร์ครับอาจารย์ดุกเล็งกับดาวพระเสาร์อยู่ด้วยเนี่ยต้องระวัง
ครับผม ครับ ใช่เลยครับ
พระศุกร์กับพระเสาร์เนี่ยอริกับวินาศเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังบางครั้งบางทีถ้าเราใจร้อนเกินไป
อืมครับผม อา ครับผม
ถ้าเราเอาแต่อารมณ์เกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะพังทลายได้
อืม ใช่เลยครับ
แต่ถ้าเราใจเย็นสุขุมรอบคอบเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้แน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกุม
อืม ใช่เลยครับนะครับ กุมภ์
แต่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาร่วมกับดาวพระศุกร์เล็งกับดาวพระเสาร์คู่ธาตุไฟเล็งร่วมกับดาวพระอังคารคู่ศัตรู
ใช่ ครับ คู่ศัตรู
อังคารเล็งกับพระเสาร์เป็นคู่แตกหัก
อืม แตกหัก
คู่สงคราม
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยระมัดระวังการมีปัญหาการแตกหักกับเพื่อนร่วมงานการแตกหักการทะเลาะวิวาทกับคนอื่นในช่วงนี้
อืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบ กรกฎาคมซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต่างหากถูกไหมครับอาจารย์นุก
อืมครับ อาครับผม
ตรงนี้นะครับก็ให้ทุกๆคนระมัดระวังอยู่ในความรอบคอบด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ
อะฮะ ราศีกุมภ์นะครับ
การทำบุญเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิต
ครับ
การทำบุญขอให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำดื่ม
อืม
การทำบุญตรงนี้นะครับขอให้เป็นต้นบุญสะพานบุญชวนคนอื่นร่วมบุญเยอะๆสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ อา ได้ ครับ
ช่วยได้นะโดยเฉพาะ
อืม
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ทานมังสวิรัติถือศีลแปด
ครับ
อย่าเดินทางไปไหนด้วยที่มันไม่จำเป็นหรือว่าไปท่องเที่ยวขาดสติกินเหล้าเมายางดก่อนนะครับในช่วงนี้ไม่ควรเด็ดขาด
อา ครับ อืม ครับ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำในช่วงนี้นะครับส่วนดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคตรงนี้จะส่งผลดีแน่นอนถ้าท่านมีสมาสติสมาธิปัญญานะอ่าอย่าใช้อารมณ์มีโอกาสดีๆแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับผม
ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือองค์พระพิฆเนศ
ครับ อืม ใช่ครับ
นะบูชาองค์พระพิฆเนศติดตัวร่วมทำบุญกับเราชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชในการสร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับ ครับ
ก็จะได้ร่วมบูชาองค์พระพิฆเนศไปบูชาเพื่อเพิ่มความสำเร็จเพิ่มความร่ำรวยเพิ่มความเฮงในชีวิตให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยถูกไหมครับอาจารย์นุก
อาใช่ครับ อา ครับผมถูกต้องครับ
โอเคครับ